เสียงแฟ้มเอกสารกระแทกโต๊ะดังปึกทำให้บรรยากาศในห้องประชุมเงียบงันราวกับเวลาหยุดเดินทุกสายตาหันไปมองผู้หญิงคนเดียวที่ยืนอยู่ปลายโต๊ะเธอสวมชุดทำงานสีดำเรียบหรูผมยาวถูกรวบอย่างเรียบร้อยใบหน้าสงบนิ่ง แต่ดวงตากลับเย็นเฉียบเหมือนซ่อนพายุเอาไว้ภายในวันนี้ฉันขอปิดเกมเสียงของเธอนุ่มแต่ชัดเจนคำพูดสั้นๆนั้นทำให้ชายที่นั่งหัวโต๊ะสามีของเธอหน้าซีดลงทันทีเขาไม่รู้เลยว่าแฟ้มลับที่เธอถืออยู่คือกุญแจ ที่จะทำลายทุกอย่างที่เขา และเมียน้อยร่วมกันสร้างมาเป็นปีๆย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อนชีวิตของลลิตาเคยเป็นเหมือนภาพฝันของผู้หญิงหลายคนเธอเป็นภรรยาของนักธุรกิจชื่อดังผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่บ้านหรูรถหรูชื่อเสียง และความมั่นคงคือสิ่งที่เธอคิดว่าตนเองมีครบถ้วนแต่เบื้องหลังภาพลักษณ์นั้นกลับมีรอยร้าวเล็กๆที่เธอเลือกจะมองข้ามเสียงโทรศัพท์ที่สามีมักปิดเงียบข้ออ้างเรื่องงานด่วนยามค่ำคืนและกลิ่นน้ำหอมแปลกปลอมที่ติดเสื้อสูททุกอย่างเริ่มรวมกันเป็นเงาแห่งความสงสัยคืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักลลิตานั่งรอ สามีอยู่ในบ้านเพียงลำพังเธอเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขาอย่างไม่ตั้งใจ และพบแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลเก่าๆแฟ้มที่ไม่มีชื่อไม่มีสัญลักษณ์ใดๆแต่กลับถูกล็อกด้วยกุญแจเล็กๆความรู้สึกบางอย่างบอกเธอว่านี่ไม่ใช่เอกสารธรรมดาจากวันนั้นลลิตาเริ่มต้นเกมเงียบเธอไม่โวยวายไม่ร้องไห้ไม่เผชิญหน้าแต่เลือกจะสังเกตเก็บข้อมูล และวางแผนอย่างเยือกเย็นเธอพบว่าผู้หญิงอีกคนไม่ใช่แค่เมียน้อยธรรมดาแต่เป็นหุ้นส่วนลับในโครงการสีเทาหลายอย่างเงินที่ถูกโอนออกบริษัทนอกอาณาเขตบัญชีลับ และการฟอกเงินทุกอย่างถูกซ่อนอย่างแนบเนียนภายใต้ชื่อของสามีเธอลลิตาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการรวบรวมหลักฐานเธอเข้าถึงคนที่สามีไม่เคยคิดว่าเธอจะกล้าไปหานักบัญชีเก่าที่ถูกไล่ออกผู้ช่วยที่เก็บความแค้นเอาไว้และแม้แต่เมียน้อยคนนั้นเองที่ประมาทเกินไปในคืนหนึ่งความจริงค่อยๆถูกถักทอ เป็นแฟ้มลับเล่มหนาทุกหน้าคือมีดที่รอเสียบกลับเข้าไปในคนทรยศเช้าวันประชุมใหญ่ของบริษัทมาถึงลลิตาเดินเข้าไปในห้องด้วยท่าทีสง่างามราวกับเป็นแค่ภรรยาที่มาร่วมฟังผลประกอบการแต่ในมือของเธอคืออาวุธสุดท้ายเมื่อเธอวางแฟ้มลงบนโต๊ะเสียงนั้นไม่ดังมากแต่กลับดังก้องในใจของคนที่รู้ความผิดทั้งหมดดีคุณอาจคิดว่าฉันไม่รู้อะไรเลยลลิตาพูดช้าๆสายตามองสามีตรงๆ แต่ความจริงคือฉันรู้ทุกอย่างความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเองเกมแค้นที่ถูกวางแผนมาอย่างยาวนานก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ หลังจากคืนที่ลลิตาปิดไฟในห้องนอนเงียบงันพร้อมแฟ้มสีดำที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ความเงียบก็กลายเป็นศัตรูของเธอเสียงลมหายใจของภากินสามีที่นอนอยู่ข้างๆฟังดูสม่ำเสมอเหมือนคนไร้กังวล แต่สำหรับเธอทุกวินาทีคือการนับถอยหลังสู่การล่มสลายของชีวิตแต่งงานที่เธอเคยเชื่อว่ามั่นคงเธอลืมตาในความมืดใจเต้นแรงเมื่อภาพข้อความในแฟ้มลับย้อนกลับมาในหัวรายงานบัญชีเงาเอกสารโอนทรัพย์สินให้หญิงอื่นสัญญาลับที่มีลายเซ็นของภากินกับผู้หญิงชื่อพิชยา ชื่อที่เธอไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจลลิตาไม่ร้องไห้ไม่สะอื้นเธอเลือกจะจดจำทุกบรรทัดทุกตัวเลขเพราะนี่ไม่ใช่เวลาของความอ่อนแอนี่คือเวลาของการวางแผนเช้าวันรุ่งขึ้นบ้านหรูหลังใหญ่คึกคักด้วยการเตรียมงานวันเกิดของลูกชายวัยเจ็ดขวบลูกโป่งสีฟ้า และเขาถูกแขวนเรียงรายพนักงานรับจ้างเดินขวักไขว่ภากินทำตัวเป็นพ่อที่แสนดียิ้มให้ลูกหอมแก้มลลิตาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอฝืนยิ้มตอบทั้งที่ในใจรู้ดีว่าอีกไม่นานหน้ากากนี้จะถูกฉีกกระชากเธอสังเกตทุกท่าทางของเขาเห็นสายตาที่แวบไปมองโทรศัพท์บ่อยเกินไปเห็นรอยยิ้มมุมปากที่ไม่เคยมีมาก่อนลลิตารู้ว่าพิชยาจะต้องมางานนี้เพราะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แค่เมียน้อยธรรมดาเธอคือหุ้นส่วนธุรกิจลับเป็นคนที่ภากินคิดว่าควบคุมได้และเป็นหมากสำคัญที่ลลิตาตั้งใจจะใช้ย้อนสอนตอนบ่ายแขกเริ่มทยอยมาเสียงหัวเราะเสียงเพลงเด็กดังกลบความตึงเครียดในใจลิตาจนกระทั่งรถหรูสีดำคันหนึ่งจอดหน้าบ้านหญิงสาวในชุดเดรสสีครีมลงจากรถอย่างมั่นใจเธอสวยดูแพง และยิ้มอย่างผู้ชนะพิชยาเดินเข้ามาพร้อมของขวัญชิ้นใหญ่ภากินรีบเข้าไปต้อนรับด้วยท่าทีที่ลลิตาไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นคือช่วงเวลาที่หัวใจเธอแข็งเป็นหินลลิตาเดินเข้าไปใกล้ ยื่นมือรับของขวัญจากพิชยาอย่างสุภาพขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มา น้ำเสียงเธอเรียบสงบจนอีกฝ่ายชะงักเล็กน้อยดวงตาของผู้หญิงสองคนสบกันความจริงถูกซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มปลอมๆพิชยาไม่รู้เลยว่าลลิตารู้ทุกอย่างแล้ว และนั่นคือความได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานเลี้ยงดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบต่อหน้าคนอื่น แต่เบื้องหลังคือสนามรบลลิตาเริ่มลงมืออย่างเงียบเชียบเธอส่งข้อความนิรนามไปยังผู้ถือหุ้นบางคนใช้ข้อมูลจากแฟ้มลับเปิดโปงความไม่โปร่งใสแบบอ้อมๆเธอรู้ว่าการโจมตีตรงๆจะทำให้ภากินตั้งตัวทันแต่การเขย่าความเชื่อใจคือวิธีที่เจ็บที่สุดเย็นวันนั้นหลังแขกกลับหมดภากินเริ่มมีท่าทีร้อนรนโทรศัพท์ดังไม่หยุดสีหน้าเขาเปลี่ยนไปลลิตาแกล้งถามด้วยความห่วงใย มีอะไรหรือเปล่าคะเขาฝืนยิ้มตอบว่าไม่มีแต่เธอเห็นมือเขาสั่นนั่นคือสัญญาณแรกของความกลัวกลางดึกภากินลุกออกไปคุยโทรศัพท์นอกห้องลลิตาแอบตามไปยืนฟังหลังประตูได้ยินชื่อของพิชยาได้ยินคำว่าเอกสารหลุด และต้องจัดการเธอหลับตาแน่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะตื่นเต้นเกมเริ่มแล้วจริงๆวันต่อมาภากินเรียกลิต้ามาคุยที่ห้องทำงานเขาวางซองเอกสารอย่าลงบนโต๊ะอย่างไม่อ้อมค้อมเราคงไปกันต่อไม่ได้เขาพูดเสียงเย็นลลิตามองซองนั้นก่อนเงยหน้าขึ้นสบตาเขา เพราะผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม คำถามตรงไปตรงมาทำให้เขานิ่งไปชั่วขณะก่อนจะตอบด้วยท่าทีเหนือกว่าผมจะดูแลคุณกับลูกอย่างดีลลิตาหัวเราะเบาๆเสียงนั้นทำให้ภากินขมวดคิ้วคุณคิดว่าฉันต้องการเงินจากคุณเหรอเธอเปิดแฟ้มลับวางบนโต๊ะเสียงกระแทกดังชัดเหมือนคำพิพากษาภากินหน้าซีดทันทีเขาไม่เคยคิดว่าแฟ้มนี้จะอยู่ในมือเธอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายที่เขาไม่อาจหยุดได้ ภากินนั่งนิ่งราวกับถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ดวงตาเขาจ้องแฟ้มสีดำที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานเหมือนมันเป็นวัตถุอันตรายลลิตายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามสีหน้าสงบนิ่ง แต่ภายในหัวใจเต้นแรงเธอรู้ดีว่านาทีนี้คือจุดเปลี่ยนหากพลาดเพียงก้าวเดียวทุกอย่างอาจพังทลาย แต่หากควบคุมได้เกมนี้ จะเป็นของเธอภากินค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดแฟ้มเสียงกระดาษเสียดสีกันดังชัดในความเงียบเอกสารทุกแผ่นคือหลักฐานบาปที่เขาคิดว่าปกปิดได้อย่างสมบูรณ์ทั้งบัญชีลับในต่างประเทศการโอนหุ้นผ่านนอมินี และสัญญาซื้อขายทรัพย์สินที่มีชื่อพิชยาเป็นผู้รับผลประโยชน์หลักสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นตึงเครียดลลิตามองภาพนั้น ด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งเจ็บปวดทั้งสะใจ และทั้งโล่งอกคุณต้องการอะไรภากินถามเสียงแหบลลิตาไม่ตอบทันทีเธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสวนที่ลูกชายของเธอเคยวิ่งเล่นเสียงหัวเราะของเด็กคนนั้นยังดังอยู่ในหัวเธอหันกลับมาช้าๆฉันต้องการความจริงทั้งหมดและสิ่งที่ลูกฉันสมควรได้รับคำตอบเรียบง่ายแต่หนักแน่นภากินหัวเราะหยันคุณคิดว่าคุณชนะแล้วเหรอเขาพยายามตั้งหลักลลิตายิ้มบางฉันไม่ได้คิดฉันรู้เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดข้อความอีเมลที่ถูกตั้งเวลาไว้หากเธอไม่ยกเลิกภายในสามวันเอกสารทั้งหมด จะถูกส่งไปยังคณะกรรมการบริษัทสื่อ และผู้ถือหุ้นรายใหญ่ภาคินหน้าซีดเขารู้ดีว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรชื่อเสียงที่สร้างมาทั้งชีวิตจะพังในพริบตาคืนนั้นบ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติภากินขังตัวเองอยู่ในห้องทำงานโทรศัพท์ไม่หยุดดังลลิตาอยู่กับลูกชายเล่านิทานด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนทุกคืน แต่ในใจเธอกำลังคำนวณทุกความเป็นไปได้วันต่อมาข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในบริษัทผู้ถือหุ้นบางคนเริ่มตั้งคำถามบรรยากาศการประชุมตึงเครียดภากินรู้สึกเหมือนถูกบีบคอเขาไปพบพิชยาในคอนโดหรูหญิงสาวเริ่มโวยวายเมื่อรู้ว่า เรื่องกำลังเลวร้ายคุณบอกว่าทุกอย่างปลอดภัย เธอขึ้นเสียงภากินตะคอกกลับถ้าเธอไม่โลภเรื่องนี้คงไม่เกิดความสัมพันธ์ที่เคยหวานชื่นเริ่มแตกร้าวลลิตาเฝ้ามองอยู่ห่างๆผ่านข้อมูลที่เธอรวบรวมมาอย่างเงียบเชียบเธอไม่รีบร้อนเพราะรู้ว่าคนที่กำลังจมน้ำจะดิ้นรนเองจนหมดแรงในขณะเดียวกันเธอเริ่มปรึกษาทนายเตรียมแผนรองรับทุกสถานการณ์ทั้งเรื่องสิทธิการเลี้ยงดู และการปกป้องทรัพย์สินของลูกคืนหนึ่งภากินกลับมาบ้านด้วยสีหน้าอ่อนล้า เขานั่งลงตรงข้ามลลิตาน้ำเสียงอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเราคุยกันดีๆได้ไหม เธอมองเขานิ่งๆคุณควรคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนทรยศคำพูดนั้นไม่ดังแต่เจ็บยิ่งกว่าการตะโกนภากินหลบสายตาเขารู้ว่าตัวเองกำลังแพ้แต่ยังไม่ยอมรับลลิตากลับเข้าห้องนอนลงข้างลูกชายเธอกอดเด็กน้อยแน่นน้ำตา เอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่เพราะอ่อนแอแต่เพราะรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เธอไม่ได้สู้เพื่อตัวเองเพียงคนเดียวและเธอจะไม่ถอย ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเกมแค้นกำลังเข้าสู่ช่วงที่ลึกและอันตรายกว่าเดิมและบทต่อไปจะไม่มีใครออกจากสนามนี้ได้โดยไม่บาดเจ็บเช้าวันประชุมผู้ถือหุ้นมาถึงเร็วกว่าที่ใครคาดคิดห้องประชุมชั้นบนสุดของอาคารกระจกสะท้อนแสงแดดยามเช้าอย่างเย็นชาภากินนั่งหัวโต๊ะสีหน้าเรียบแข็งราวกับหน้ากากลลิตานั่งอยู่ด้านหลังในฐานะคู่สมรสตามกฎหมาย แต่สายตาของเธอ จับจ้องทุกการเคลื่อนไหวอย่างไม่พลาดแม้แต่วินาทีเดียวผู้ถือหุ้นทยอยเข้ามาเสียงกระซิบกระซาบเต็มห้องข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าที่ภากินประเมินไว้การประชุมเริ่มต้นอย่างเป็นทางการรายงานผลประกอบการถูกนำเสนอ แต่ไม่มีใครสนใจตัวเลขมากเท่ากับเรื่องฉาวที่ลอยอยู่ในอากาศภากินพยายามควบคุมสถานการณ์ตอบคำถามด้วยถ้อยคำกำกวมจนกระทั่งหนึ่งในกรรมการอิสระยกมือขึ้นขอให้ชี้แจงเรื่องบัญชีต่างประเทศที่ไม่มีในรายงานประจำปีห้องทั้งห้องเงียบกริบลลิตารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอกของภากินเขาหันมามองเธอแวบหนึ่งสายตานั้นเต็มไปด้วยคำถามความโกรธ และความกลัวปนกันลลิตาไม่หลบเธอมองตอบอย่างสงบนิ่งภากินพยายามอธิบายแต่ยิ่งพูดยิ่งว่ากวนเหงื่อเริ่มซึมที่ขมับเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดัง และชัดกว่าเดิมการประชุมต้องพักชั่วคราวเพื่อหารือภายในลลิตาเดินออกมาที่ระเบียงสูดอากาศลึกๆเธอรู้ว่าขั้นตอนนี้อันตรายแต่ก็เป็นจังหวะที่เธอรอคอยมานานโทรศัพท์ในมือสั่นมีข้อความจากทนายเอกสารพร้อมหากต้องการเปิดเกมเต็มรูปแบบเธอพิมพ์ตอบสั้นๆรอสัญญาณภายในห้องพักผู้บริหารพากินเผชิญหน้ากับกรรมการบางคนที่เริ่มตั้งข้อสงสัยอย่างจริงจังเขารู้ดีว่าหากเอกสารหลุดออกมาตำแหน่ง ซี อี โอ อาจไม่เหลือ แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือการตระหนักว่าคนที่กุมอำนาจอยู่ไม่ใช่เขาอีกต่อไปการประชุมกลับมาเริ่มใหม่พากินประกาศว่า จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพิเศษเพื่อความโปร่งใส คำพูดนั้นเหมือนการยอมถอยหนึ่งก้าวผู้ถือหุ้นบางส่วนพยักหน้าบางส่วนยังไม่พอใจลลิตาฟังทุกอย่างด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นหลังการประชุมพากินเรียกลิต้าไปคุยเป็นการส่วนตัวน้ำเสียงเขาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด คุณต้องการให้ผมทำอะไรอีกเธอมองเขานานก่อนตอบช้าๆยอมรับความจริงและคืนสิ่งที่ไม่ควรเป็นของคุณพากินหัวเราะเบาๆอย่างหมดแรงคุณเปลี่ยนไปมากลลิตาตอบเรียบ เพราะคุณสอนฉันคืนนั้นข่าวการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขึ้นพาดหัวสื่อการเงินหุ้นผันผวนอย่างรุนแรงพิชยาโทรมาหาพากินไม่หยุดแต่เขาไม่รับสายความสัมพันธ์ที่เคยซ่อนอยู่ในเงามืดเริ่มกลายเป็นภาระลลิตานั่งอยู่ในห้องนอนลูกชายมองเด็กน้อยหลับสนิทเธอรู้ว่าทางข้างหน้ายังยาว และเต็มไปด้วยแรงต้านแต่ในใจเธอไม่หวั่นไหวอีกต่อไปเพราะเธอไม่ได้เดินเพียงลำพังความจริงกำลังถูกดึงขึ้นมาสู่แสง และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกแล้ว แรงสั่นสะเทือนจากการประชุมผู้ถือหุ้นยังไม่ทันจางหายคลื่นลูกใหม่ ก็ถาโถมเข้ามาอย่างไร้ปราณีเช้าวันถัดมาลลิตาตื่นขึ้นพร้อมพาดหัวข่าวตัวโตบนหน้าจอมือถือ คณะกรรมการตรวจสอบพบธุรกรรมผิดปกติเชื่อมโยงผู้บริหารระดับสูงเธออ่านช้าๆทุกคำเหมือนมีน้ำหนักกดทับหัวใจ แต่ไม่ใช่ความกลัวหากเป็นความแน่วแน่ที่แข็งแรงขึ้นพากินเดินออกมาจากห้องแต่งตัวสีหน้าซีดเผือดกว่าทุกวันเขาเห็นข่าวเดียวกันนั้นแล้วเสียงแจ้งเตือนจากนักข่าวเพื่อนผู้ถือหุ้นและธนาคารดังไม่หยุดบ้านที่เคยหรูหราสงบนิ่งกลับอึดอัดราวกับกำแพงกำลังบีบเข้าหากันลลิตาจัดการเตรียมอาหารเช้าให้ลูกเหมือนทุกวันการกระทำที่ดูธรรมดานี้กลับยิ่งตอกย้ำความแตกต่างระหว่างเธอกับพากินเขาไม่แต่อาหารรีบออกจากบ้านไป โดยไม่พูดอะไรสักคำเมื่อประตูปิดลงลลิตานั่งลงช้าๆมือสั่นเล็กน้อยเธอรู้ดีว่าวันนี้จะเป็นวันที่เกมเริ่มรุนแรงขึ้นเธอโทรหาทนายนัดพบในสำนักงานย่านสาทรอาคารสูงกลางกรุงเทพที่เคยเป็นเพียงฉากหลังของชีวิตคู่บัดนี้กลายเป็นสนามรบทางกฎหมายแฟ้มเอกสารถูกเปิดออกทีละชุดรายละเอียดบัญชีเงินโอนข้ามประเทศบริษัทนอมินีและลายเซ็นของพากินปรากฏชัดลลิตาฟังอย่างตั้งใจทุกข้อมูลเหมือนคมมีดที่ค่อยๆเฉือนความเชื่อใจในอดีตจนไม่เหลือซากทนายอธิบายว่าหากยื่นเอกสารทั้งหมดพร้อมกันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนรุนแรงทั้งในตลาด และในครอบครัวลลิตาพยักหน้าเธอเลือกจังหวะไม่ใช่เพราะลังเลแต่เพราะต้องการความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบระหว่างนั้นพิชยาปรากฏตัวในข่าวบันเทิงภาพเธอเดินออกจากคอนโดหรูพร้อมแว่นกันแดดปิดบังใบหน้า แต่ชื่อก็ยังถูกโยงเข้ากับคดีการเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สื่อเริ่มขุดคุยอดีตของเธอความสัมพันธ์กับภากินไม่ใช่ความลับอีกต่อไปลลิตามองภาพเหล่านั้นด้วยความรู้สึกว่างเปล่าความโกรธที่เคยร้อนแรงแปรเปลี่ยนเป็นความสงบเย็นชาคืนนั้นภากินกลับบ้านช้าดวงตาแดงก่ำจากความเครียดเขานั่งลงตรงข้ามลลิตาเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันบรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินเขาพูดเสียงต่ำว่าหยุดได้ไหมแค่นี้ก็พอแล้วลลิตามองเขาอย่างพิจารณาก่อนตอบชัดถ้อยชัดคำว่า คุณยังไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันทำไม่ใช่เพื่อทำลายคุณแต่เพื่อหยุดการโกหกภากินกำหมัดแน่นความโกรธและความสิ้นหวังปะทะกันในอกเขาลุกขึ้นเดินออกไปทิ้งความเงียบไว้เบื้องหลังวันต่อมาคณะกรรมการตรวจสอบเรียกภากินให้ชี้แจงอย่างเป็นทางการหุ้นของบริษัทถูกพักการซื้อขายชั่วคราวพนักงานแตกตื่นความเชื่อมั่นพังทลายเหมือนโดมิโนลลิตา ได้รับข้อความจากพนักงานระดับกลางหลายคนบางคนขอบคุณที่เธอทำให้ความจริงปรากฏบางคนขอให้เธอช่วยปกป้องอนาคตของพวกเขาเธอเริ่มตระหนักว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแต่เกี่ยวพันถึงชีวิตผู้คนจำนวนมากค่ำวันนั้นลลิตานั่งทบทวนเอกสารทั้งหมดอีกครั้งแฟ้มลับที่เธอเก็บไว้อย่างดีถูกจัดเรียงใหม่อย่างเป็นระบบเธอเลือกเอกสารชุดหนึ่งวางแยกออกมานั่นคือของขวัญชิ้นต่อไปที่จะไม่เพียงเปิดโปง แต่จะปิดเกมอย่างแท้จริงเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟกรุงเทพระยิบระยับเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเหมือนหัวใจของเธอในตอนนี้พรุ่งนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญ และเธอพร้อมแล้วที่จะก้าวไปโดยไม่หันหลังกลับรุ่งเช้าในกรุงเทพอากาศอบอ้าวกว่าทุกวันลลิตาเดินเข้าสำนักงานทนายพร้อมแฟ้มเอกสารชุดสุดท้ายสีหน้าของเธอสงบนิ่งราวกับคนที่ตัดสินใจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วข่าวการเรียกสอบภากินแพร่สะพัดไปทั่วทั้งตลาดหุ้น และแวดวงธุรกิจต่างจับตาทนายมองเธอด้วยสายตาเข้าใจเขารู้ว่าวันนี้ จะเป็นวันที่ไม่มีทางย้อนกลับเอกสารถูกยื่นต่อคณะกรรมการตรวจสอบพร้อมคำร้องขอคุ้มครองพยานในนั้นมีหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดการโอนเงินผ่านบริษัทเชลในต่างประเทศที่เชื่อมโยงกลับมาหาภากิน โดยตรงรวมถึงสัญญาลับที่พิชยาเซ็นรับผลประโยชน์ลลิตาเซ็นชื่อท้ายเอกสารด้วยลายมือมั่นคงขณะที่ปลายปากการถกระดาษเธอรู้สึกเหมือนตัดขาดจากอดีตอย่างสิ้นเชิงในอีกฟากหนึ่งของเมืองภากินนั่งอยู่ในห้องสอบสวนสีหน้าซีดเผือดเขาพยายามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่หลักฐานที่ถูกเปิดออกมาทีละชิ้นทำให้คำพูดของเขาเบาลงเรื่อยๆโทรศัพท์ของเขาถูกยึดบัญชีส่วนตัวและบัญชีบริษัทถูกอายัดข่าวด่วนปรากฏบนจอทีวีทุกช่องชื่อของเขาที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จบัดนี้กลายเป็นตัวอย่างของความโลภ และการทรยศพิชยาถูกเรียกสอบเช่นกันภาพเธอร้องไห้ต่อหน้าสื่อสร้างความสะใจให้บางคนแต่ลลิตาไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วเธอรับสายจากลูกที่โรงเรียนเสียงใสของเด็กน้อยถามว่า แม่กลับบ้านกี่โมง คำถามธรรมดานี้ทำให้หัวใจเธอสั่นไหวเธอตอบด้วยรอยยิ้มว่าเย็นนี้แม่จะกลับเร็วตอนเย็นลลิตากลับบ้านบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความฝันร่วมกันบัดนี้เงียบงันเธอเดินผ่านห้องนั่งเล่นเห็นรูปครอบครัวบนผนังเธอหยุดมองเพียงครู่ก่อนหยิบมันลงมาเก็บใส่กล่องไม่ใช่ด้วยความเกลียดแต่เพื่อปล่อยวางคืนนั้นทนายโทรมาแจ้งว่าคดีเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนฟ้องร้องอย่างเป็นทางการและสื่อกำลังขอสัมภาษณ์เธอลลิตาปฏิเสธเธอไม่ต้องการเวทีเธอ ต้องการความยุติธรรมวันต่อมาพนักงานหลายคนรวมตัวกันหน้าบริษัทบางคนถือป้ายเรียกร้องความโปร่งใสบางคนร้องไห้ด้วยความกลัวว่า จะตกงานลลิตาเดินเข้าไปพูดกับพวกเขาเธอให้คำมั่นว่า จะช่วยผลักดันให้บริษัทเดินต่ออย่างถูกต้องตามกฎหมายคำพูดเรียบง่ายแต่จริงใจทำให้หลายคนสงบลงพากินถูกปล่อยตัวชั่วคราวด้วยเงื่อนไขเข้มงวดเขากลับบ้านมาพบลลิตา เป็นครั้งแรกหลังเรื่องราวปะทุเขาคุกเข่าลงร้องขอให้เธอถอนคำร้อง ลลิตามองภาพนั้นอย่างนิ่งเฉยก่อนพูดเบาๆว่า ฉันเคยเชื่อคุณมากกว่านี้แต่คุณเลือกทางเองแล้ว คำพูดนั้นเหมือนประตูที่ปิดลงอย่างถาวร การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นท่ามกลางความสนใจของสาธารณชนห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดไปด้วยสื่อ และผู้สังเกตการลลิตานั่งอยู่แถวหน้าสีหน้าเรียบสงบต่างจากพากินที่ดูทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัดทนายฝ่ายโจทก์เปิดแฟ้มลับต่อหน้าศาลเอกสารที่ลลิตาเก็บรวบรวมมาหลายปีถูกนำเสนออย่างเป็นระบบทุกตัวเลขทุกลายเซ็นทุกเส้นทางเงินถูกฉายบนจอใหญ่เสียงฮือฮาดังขึ้นเป็นระยะพิชยานั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เมื่อถูกถามถึงสัญญาลับเธอสารภาพว่ารู้ทุกอย่างแต่เลือกเพิกเฉยศาลรับฟังอย่างเคร่งขรึมระหว่างพักการพิจารณาลลิตาเดินออกมาสูดอากาศเธอได้รับข้อความจากเพื่อนเก่าสมัยมหาวิทยาลัยบอกว่าเธอเข้มแข็งและกล้าหาญข้อความนั้นทำให้เธอยิ้มบางๆเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองกล้าหาญเพียงแต่ไม่อยากให้ลูกเติบโตในโลกที่การโกหกถูกมองว่า เป็นเรื่องปกติการพิจารณาดำเนินต่อหลายวันหลักฐานยิ่งแน่นหนาพากินเริ่มเงียบลงไม่โต้แย้งเหมือนวันแรกเขามองลลิตาด้วยสายตาที่ปะปนทั้งความเสียใจและความโกรธแต่เธอไม่หลบสายตาศาลมีคำสั่งชั่วคราวให้ถอดถอนเขาจากตำแหน่งผู้บริหาร และแต่งตั้งคณะกรรมการใหม่ หุ้นบริษัทเริ่มฟื้นตัวเล็กน้อยจากความเชื่อมั่นที่กลับมาพนักงานบางคนเริ่มมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์คืนก่อนวันตัดสินลลิตานั่งอยู่กับลูกอ่านนิทานก่อนนอนลูกถามว่า แม่เสียใจไหม เธอหยุดคิดก่อนตอบว่า แม่เสียใจที่ทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้แต่แม่ไม่เสียใจที่เลือกพูดความจริงเด็กน้อยกอดเธอแน่นคำกอดนั้นเป็นพลังที่ทำให้เธอมั่นใจว่าทุกการตัดสินใจมีความหมายเช้าวันตัดสินศาลอ่านคำพิพากษา ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพากินถูกตัดสินว่า มีความผิดในหลายกระทงโทษจำคุกและปรับมหาศาลถูกประกาศพิชยาได้รับโทษลดหลั่นตามบทบาทของเธอห้องพิจารณาเงียบกริบลลิตาหลับตาลงชั่วครู่น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่เพราะสะใจแต่เพราะความจริงได้ถูกยอมรับเสียที หลังคำพิพากษาชีวิตค่อยๆกลับสู่จังหวะใหม่ลลิตาได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้คณะกรรมการบริษัทเธอไม่ต้องการอำนาจแต่ต้องการดูแลให้สิ่งที่พังทลายถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างโปร่งใสบ้านหลังเดิมถูกปรับเปลี่ยนบางห้องถูกทาสีใหม่บางความทรงจำถูกเก็บไว้ในมุมเงียบๆเธอพาลูกไปโรงเรียนในเช้าวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสกว่าที่เคยลูกหัวเราะอย่างไร้เดียงสาเสียงนั้นทำให้เธอรู้ว่าชีวิตยังคงงดงามพากินเริ่มรับโทษจำคุกข่าวเกี่ยวกับเขาค่อยๆจางหายไปจากหน้าสื่อพิชยาย้ายออกจากเมืองทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังลลิตาได้รับเชิญไปพูดในงานเสวนาเรื่องธรรมาภิบาลเธอขึ้นเวทีด้วยชุดเรียบง่ายเล่าเรื่องโดยไม่เอ่ยชื่อใครเธอพูดถึงความกล้าที่จะเผชิญความจริงเสียงปรบมือดังยาวนานค่ำวันหนึ่งลลิตาเปิดแฟ้มลับที่เคยเป็นอาวุธในเกมแค้นเธอ ค่อยๆเก็บเอกสารเหล่านั้นลงกล่องปิดฝากล่องและติดป้ายว่าอดีตเธอวางมันไว้ในห้องเก็บของก่อนปิดไฟ และเดินออกมาแสงไฟในบ้านสว่างอบอุ่นลูกวิ่งเข้ามากอดเธอแน่นเธอยิ้มทั้งน้ำตาในกระจกสะท้อนภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านความเจ็บปวดแต่ไม่ถูกมันทำลายเกมแค้นได้ปิดฉากลงแล้วเหลือเพียงชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นจากความจริงความเข้มแข็งและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้